คุณโยมศักรินทร์ภูลประโคนนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยขอโอกาสพระสงฆ์ ทุกรูปก็เจริญธรรมเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ขอ เจริญพรโยมสส ไตรเทพงามกมลพร้อมทั้งนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ได้มาเป็นประธานให้แก่เราทั้งหลายในวันนี้ นะ วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับนาคสำหรับพ่อนาคแม่นาคหรือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับทุกๆคน ที่ได้มาร่วมกันอุปสมบท บรรพชาอุปสมบทมุ่งในวันนี้ พิธีตรงนี้อาตมาได้จัดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อจะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ แก่เราทั้งหลายที่ได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนา หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเพื่อการทำประเพณีตรงนี้ให้เกิดให้มีขึ้นอีกวัดหนึ่งเพื่อเราทั้งหลายจะได้มาสามัคคีกันปีหนึ่งเราก็จะมีครั้งหนึ่ง นะปีนี้ก็ได้14ลูกโยมทุกปีเยอะเหมือนกันนะก่อน2 ปียุดมา2 ปี3 ปี 30 40 ลูก60 ลูกก็โยมก็รู้ว่าบ้านเมืองเรามีโรคมีอะไรหลายอย่างก็จึงไม่กล้าประกาศมากมายกลัวว่าทางบ้านเมืองก็จะไม่ปกติก็จะงดก็จะงดก็จะหยุดก็เลยก็ทำไปก็ดีบังเอิญโชคดีของวัดเขาพระอังคาร โยมที่เราได้มาแต่เราก็ต้องระวังตัวนะโยมนะการที่เราระวังตัวคือเอาตัวของเรานี่แหละ ช่วยเหลือตนเองให้มากโดยการที่เรามีแมสมีอะไร ล้างมือล้างอะไรให้ดีป้องกันเอาเองนะคนอื่น ใครในโลกนี้ก็สู้ว่าตัวเราป้องกันตนเองไม่ได้ ดูแลตนเองไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันสู้มนุษย์ไม่ได้หรอกนะแต่เรามนุษย์รู้จักป้องกันตัวเองนะสู้มนุษย์ไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วย น้ำมือมนุษย์เท่านั้นความคิดมนุษย์เท่านั้น การกระทำของมนุษย์เท่านั้นแหละ แต่เราก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือตัวเองที่เข้ามาในวัดหรือที่ไหนก็ตาม การที่เราได้มาบรรพชาอุปสมบท จะพูดไม่มาก จะเหลือไว้แค่คนเรานี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสภาวะของธรรมชาติแต่สิ่งที่จะเราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขคือหนึ่งกตัญญูรู้คุณกับคุณงามความดี นี่สองอย่างนะโดยย่อ คำว่ากตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาหรือว่าบุคคลที่มีคุณนี่สำคัญมาก จะทำให้โลกนี้สังคมนี้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะการรู้คุณคนรู้คุณจริงทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราเคยอาศัยร่มเงาของมันอยู่ๆเราก็ไม่พอใจไปตัดมันเวลาฝนตก แดดออกเราจะอาศัยร่มนั้นร่มเงานั้นไม่ได้แม้แต่ต้นไม้ ซึ่งไม่มีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณเคลื่อนไหวไม่ได้ก็ยังมีบุญคุณ จะนับภาษาอะไรโยมมนุษย์เรามีบุญคุณทีนี้สูงขึ้นคือใคร นะคือบิดามารดาของเรา เนี่ยที่เราได้บวชนี่บวชแทนคุณบิดา มารดานะโยมนะ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับที่
พี่น้อง
ถือวางเอาบนตาลาให้บอกที่มาละถ้าโรควางเองเดี๋ยวจะตกให้ด้วยสเปียงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต มีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นน่ะเร็วพลันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ
ส่งความสุขกับหมิวปัทมาข้าวสารแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ที่น่ารักทุกท่านกันแล้วกันค่ะรอบสองของพวกเราในวันนี้ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณค่ะ
2 1 2 3 let's go. Hey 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 Everybody. เธอบอกว่าไม่ตลกเอ้าว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักทำไมเห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจและฉันจะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่รออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามองอกหักดังปะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได อะไรขึ้นมามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชาเอ้าใจเอ๋ยทนไม่ไหวโอ้ฮักดังปะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยพอใจแต่ที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาแล้วแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลกลูกตาเอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา โซโล่ เฮ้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  ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผม เฮ้ เธอบอกว่าไม่ตลกเอ้าว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักเธอไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจและฉันจะทำไงต่อให้เรามันลุ่มไม่รออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเพราะใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามองโอ้ฮักดังปะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชาเอ้าใจเอ๋ยทนไม่ไหวโอ้ฮักดังเพราะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยพอใจแต่ที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงเธอคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่เข้าตาเอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ลกลูกตาเอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่เข้าตาเอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะเอาว่านเธอว่านเธอคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ลกลูกตาโอ้เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา โอ้โห สุดยอด วัยรุ่นคนไหนครับปีใหม่นี้เพิ่งอกหักมาส่งเสียงหน่อยเว้ย พวกเราเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านครับผมขอให้มีแต่ความสุขครับในปีใหม่นี้ครับอวยพรทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะฮะ ความรักครับความรักมันไม่ได้ทิ้งเราไปไหนนะครับผม แค่มันย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้น สุดยอดพี่น้องเอ้ย Let's go เจ็บใจโว้ยที่รักควายว่าเธอเท่ เฮ้ โอ้ย ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันนั้นลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยตายเทเทเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียนเธอเรียนจากไหน ไปไปเจ็บใจ